ครับเอากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็ไปอยู่กับ Roblox หน้าหล่อเหมือนเดิมครับกับ map ภัยพิบัติ แล้ววันนี้จะมาเจออะไรเนี่ยฮะเปิด map มาเนี่ยเจออะไรบ้าง ว่าผมเจอแล้วล่ะ เนี่ยฮะ เนี่ยพี่ สวัสดีครับพี่ ครับ เดลี่ไวรัส คือติดกันใช่ไหมมันมันจะติดกันใช่ไหม เออ แล้วมันมันเป็นยังไงอ่ะ คือจะมีร่วงตามพื้น น่าจะมีแมว เป็ด ครับ สวัสดีครับ ปาหน้า ขาของเขา หัวของเขา ไปไหน เจอกันครับสวัสดีครับตัวละครน่ารักละครน่ารัก สวัสดีครับพี่พี่สาว โอ้ พี่โหไม่ใช่นะ แมวเกาะเต็มตัว ให้เราขี้สงสัย แต่แมปไม่มีอะไรเลย ไหนใครติดไวรัสติดอะไรยังไง ใครยืนอยู่นั่น ไปฮะสวัสดีฮะ สวัสดีฮะพี่สาว พี่สาวอย่าเพิ่งหนีผม พี่ ต้องตกขอบแมป ไม่มีใครอยากคุยด้วย นี่ฮะนี่ฮะพี่สาว สาวฮะชื่ออะไรซากุระบอสซัม อืม ไหนหาหาคนชื่อ เจอแล้วพี่ซากุระ สวัสดีครับพี่ฮะดีฮะ ไม่มีคนในแมปอะ ตัวอะไร จะบอกนะเจอโปรยเนี่ย ตอนนี้จะเป็นอะไรเนาะ นั่งได้เลย นั่ง นั่งหน้าตายมาก เอาแล้วพายุอะไรคะ ว่ามานั่งกับเมกุมินดีกว่า จะเรียกมโหรากาด้วยไหมครับ พี่เลียวเมงสึคุนะหรือเมเมกุมิ จะรอกันเนี่ย ไปกลางอาณาเขตนะครับ น่าจะรอดนะ รอดปะ เอารอดปะ หักแล้ว ไปเดินเล่นดีกว่า ไม่โดนเลยเหรอ easy easy บอกเลย easy easy โอ้ยใครตายก็ ตายแล้ว แล้วพี่พี่ยืนอยู่เต็มเลย โอ้ยชิว ไปปล่อยจอยอะไรขนาดนั้นน่ะ ไหนคุยอะไรกันน่ะ อัดอัพมัม ด่าแม่กันซะละ จะด่าแม่กัน จะด่าแม่กันอ๋อภาษาสี่เหลี่ยม สวัสดีครับพี่เอมี่ พี่ เอสริน ใช่ไหมเอสรินใช่ไหมแล้วเนี่ยเอสแพน โอ้ยชื่อเหมือนกันเลยพี่แผนแผน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ พี่คนเนี้ย พี่สาวไม่มีคิ้ว ว่ารอด แต่ผมชอบพี่คนนี้มากกว่า ฮะ หน้าพี่นี่สดจริง เฮ้ย นี่มัน มีโดริยะโชเนน พร้อมลูกเลี้ยง ขอดูนะครับ อวตารโรบอก ไปไหนดีอะเราเนี่ย ไอ้ฮาด นั่งเลย หน้าหล่อ หล่อจริงคนเนี้ยคนเนี้ยหล่อจริงเนี่ย นั่งคิวหน่อย นี่แบบหล่อจริงครับ ไปดีกว่าเดินเล่น บนมีอะไรบ้าง ไอ้แบบนี้ไม่เคยเล่นอ่ะไม่ไม่เคยมาเนี่ย สำรวจกันแล้วกัน เอาจริงเลยชอบแบบนี้มากเลยไม่รู้ทำไมไม่มีอะไรเลยก็ชอบ คุยกับคนนี้ทีคนนี้คนนู้นที ตอนนี้ไม่มีใคร เอาละ เอาละ เอาละงาน จัดว่า จัดว่าหยาบ หยาบโรนหยาบโรนหยาบโรนโอ้ตาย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  โอ้ยเหลือครึ่งหนึ่ง โอ้มิโดริยะโชเนน น้องขอชื่ออะไรผมจำชื่อน้องอ่ะ มานะ หูคราวใช่ไหมเนี่ยหายไปแล้ว นี่อะไรอ่ะ น่ารักจังเลยโรบอกแล้ว ที่คนนี้เนี่ย หายไปตลอดไหนเขาคุยอะไรกันเนี่ยอยากรู้จังเลย ชิวเนาะ ดูชิวอ่ะ ไฟไหม้ข้างหลังอ่ะแต่ข้างหน้าเขาดูชิวอ่ะ นี่ก็ชิวเกินเริ่มเริ่มแสบแล้วนะเริ่มเริ่มแสบแล้วนะ ว่ามันเริ่มแสบแล้วนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ไม่นะอ่ะอืมเกือบ อันนี้เรียกเกือบจริงเกือบจริงเกือบจังเฮ้ยตัวอะไร สนุกอ่ะเหมือนผมสนุกอยู่คนเดียวกัน เห็นอะไรแบบเนี้ย โดเรมอนใช่ไหมเนี่ย ที่ไปฉลามหรือชุดโดเรมอน ก็เท่เท่เกินเท่เกิน ทำไมพี่พี่อิสริน และอิสแพนไปไหน คาราเมล เกมีอยู่กับเราตลอดไปเล่นกี่รอบดีอะสักสามป่ะ สามรอบ อืมซากุระบอสซัมยังอยู่สวัสดีฮะ ฮะโอ้พี่พี่ยังอยู่ทั้งคู่เลยเหรอ ฮะดีฮะ เฮ้ย เรียกมาโหรากาแล้วเหรอ หรือมันมีแต่แรกวะไม่สังเกต หน้าหน้าหล่อเลย ไอแอมโกโจ ใครพูดเนี่ย ถ้าถามว่าห้องนี้ผมชอบใครสุดนี่ก็ก็พี่คนเนี้ย ไอพี่ ไอ้อย่างเฟี้ยว สำรวจบ้านดีกว่าอะไรสึนามิ รอดไหม จะรอดไหมเนี่ยสึนามิเนี่ย ไม่เคยรอดอ่ะผมไม่เคยรอดสึนามิสักรอบเลย เฮ้ยหรือเคยวะ ไม่รู้เหมือนกันลืมไปแล้ว เอาเป็นว่าไปหาที่อยู่ดีกว่า หัวติดเลยหัวติดเลยมันขึ้นไงเนี่ย อ่าขึ้นได้แล้ว นะในสึนามิว่าสึนามิมาแล้ว หวังว่าจะรอด เพราะว่า ไอเรามันก็ ก็ก็บันบันสั้น รอดว่า เฮ้ยรอดสึนามิ ไปข้างล่างเลย ใครเนี่ย ที เอ็กซ์ ใช่ปะ ชื่อไม่ทัน X อ๋อ ที ไอ เอ็กซ์ มองไม่ทัน ตกมาจะตาย เอ้ยเจ็บตัวเยอะ นี่บ้านชั้นล่างไงเนี่ย แกว่งไปหน่อย ไม่หน่อยน่าจะเยอะอยู่ สวัสดีฮะพี่ฮะ เฮ้ยรอดสองรอบติดแล้วเฮ้ย ไอตัวละครอะไรอ่ะ ทำไมมันคาวาอี้ถ้าเดิน สด แล้ว ที่ทำอะไรอยู่ข้างบนครับ มันมัน ขึ้นยังไง อย่าเลยเสียวเสียวเฮ้ยตัวอะไรจีบี บ้านหลังเมื่อกี้เมื่อกี้ปะ ใช่บ้านเดิมเหรอ เฮ้ยบ้านเดิมมันจะโดนอะไรรอบเนี้ย มันล้นอีกอะ มังกี้สตรองอ่ะลิงแข็งแกร่งแน่นอน เอฟอะแข็งแกร่ง พิมพ์อะไรกันนะเราเราก็ไม่ทันจะอ่านกับเขาซะด้วยกูก็มัวฝอยอยู่คนเดียว สวัสดีฮะพี่ สวัสดีฮะ เฮ้ย ซูซู ไปตามสกุน่าไปดีกว่า แปดฟลอต น้ำท่วม น้ำท่วมฉับพลัน ภาษาอังกฤษวันละคำ จะท่วมขนาดไหนกันเชียว เฮ้ย เริ่มสูง เฮ้ย รอดอะชิวอะครับ เอาพี่ พี่ไปทำอะไรข้างล่างอะพี่ พี่ฮะ พี่ไปทำอะไร เสียไหมเนี่ย จะเสียชีวิตไหมเนี่ย เฮ้ย เขารอด เขารอด pro player ระดับ pro player ไปดูดีกว่า เฮ้ย รอด รอด คนละคนปะ ว่าคนละคนเมื่อกี้ แต่ไม่รู้ว่าผมมารอด ตาหล่อเลย ว่ามุมไหนก็หล่อ นี่ฮะ สูงเกิน เฮ้ย นี่มัน อ่า ไม่ใช่คุณว่า โทจิ เห็นใส่ใครใส่เสื้อดำๆขาวๆนี่กูโทจิหมดเลยเนี่ย ชีวิตเนี่ย ปิลจี แจ็คไม้ อะไรกันรอบเนี้ย โอ้ ไม่ชอบเลย เสียงมันดา เสียงมันดา สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ พี่ฮะ ไปไหนกันดีวันนี้ ใครแตก ใครสลาย Thunderstorm เฮ้ย เอาจริงว่ะ ไม่กลัว จังหวะเนี้ย อยากโดนสักที เนี่ยยืนเลยเนี่ย สักทีมีใบป่ะ ผมว่าผมไม่โดนนะ รู้สึกว่าวันนี้ค่อนข้างแข็งแกร่ง เฮ้ย ไม่โดนจริง ไม่โดนจริง ยืนเฉยๆนะ ไม่โดนจริงๆ ไปเดินเล่นด้วยดีกว่า ยืนเงียบๆมันก็เหงา จะโดนให้ปะเนี่ย เฮ้ย ปานา เขาบอกว่าสายฟ้าจะไม่ผ่านที่เดิมอ่ะ จริงปะ ความเชื่อนี่จริงปะ อ่ะ ก็ไม่จริงอ่ะ กูโดนที่เดิม โอ้ ก็แตกเลย โอ้ยเรียบร้อย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมันเท่แล้วอ่ะ สวัสดีครับพี่สาวใช่ปะพี่สาวหรือพี่ชาย พี่สาวพี่ชายค่ะ สวัสดีครับพี่ คุยกันสนุกสนุก เฮ้ย ไปพาคอเท่นายอยากได้เท่าไหร่เนี่ยกี่บาท ชื่ออะไร ลองเดินหาดีไหม เฮ้ยมิสเตอร์โรบาท เราจะหาอยู่ไหน อยู่ไหนอะ ฉันหาไม่เจอ นายอยู่ไหน อือฮึ นายอยู่ไหน เรามีอะไรอ่ะฟ้าฝนไม่เป็นใจ ฟ้าฝนอยู่ไปทำไม อันนี้มันชื่อด่านอะไรนะชื่อไม่ได้อ่านด้วยมัวแต่คุยกับคนนู้น มันเห็นใครบิน หรือฉันคิดไปเอง โอ้ยคิดไปเองทั้งนั้น ทอร์นาโด ปีศาจกังฟู โอ้เออเออมันจะโดนไหมนะ ว่า เราเข้าไปดูทอร์นาโดใกล้ๆกันดีกว่า ดีฮะพี่ทอร์นาโดฮะไม่มีใครคุยอ่ะ บานา หัวล้าน สวัสดีครับผมหัวล้านเกมมิ่ง เดินเสื้อก็หายนี่หว่าเพิ่งสังเกต หัวล้านเลย เป็นมิสเตอร์ Roblox ของแท้แล้วตอนเนี้ย อ่ะพี่พี่ก็หัวล้านเหมือนกันนะพี่ หรือเขาหัวล้านอยู่เลยวะ เออเดี๋ยวเออติดติดติด อืม ถ้าหล่อ ถ้าหล่อหัวล้าน พอหน้าตาอย่างนี้พอจะพิจิตใจใจใครได้บ้างโอ้ยพูดไม่ชัดแล้ว อืมสวัสดีฮะพายุ หัวล้านกันหมดอ่ะ รอดไปอีกหนึ่ง day หนึ่งวัน แต่ละมื้อแต่ละ day และ ที่ทำอะไรกัน ไหนเฮ้ยคนใหม่เข้ามาเหรอสวัสดีครับพี่พี่สาว อื้อหือ กางเกง เปิดขาเปิดไหล่ เปิดใจให้ผมได้เปล่า ผมจีบได้ไม่จำกัดนะครับพี่สาวพี่สาวครับ ไปด้วยพี่ไปไหนผมไปด้วย เฮ้ย เนี่ยนะลูกจ้าง of the of the year ปีไหน อือหือ มันนั่งได้ ไถเลยวิ่งไถเลย เดชาวู just been around for you ถ้าออกเดี๋ยว นี่ปะ เอาแล้วเจอของจริง เจอของจริงอีกแล้ว ทำได้แค่ดู ได้แค่เฝ้าดู ตัวอะไรก็ไม่รู้มันหมุน เอ้ย ไถไถตูดเนี่ย เดี๋ยวพี่ แทกมาก แทกมา แทกมา เอา พี่ฮะ ทวงเฉย อะไรอ่ะ จะแกล้งผม แบดลักแล้วนายน่ะโชคโชคไม่ดีนะ มันกดพิมพ์ยังไง แบดลักเลยโชคไม่ดีนะนายเนี่ย พี่อย่าเดินทางนี้แถวบ้านผมนะโดนนะเนี่ย น้องบอลบอลสวัสดีฮะ แทนอยู่นี่แล้ว แล้วอีกคนอิสลินอยู่ไหนอ่ะ สวัสดีฮะ อิลินอยู่ไหนฮะ เฮ้ยพี่ลินเขารอดเหรอ ไม่ดิพี่ลินเขาหายไปไหน มามาอีกสักราวมา ก่อนจบคลิปไปสักหน่อย แบบไหนว่ามาเลย จัดมาโหดๆตึงๆ นี่ซอมบี้ก็หล่อเท่เหมือนกันเนี่ยปาร์คปาร์ค เฮ้ยก็ น่าสนใจ ไหนดีอะ รอบนี้ขอภัยพิบัติตึงๆเลยได้ไหม ขอตึงๆเลยได้ไหม บนบนโอ้ยพี่สาวพี่สาวฮะทำอะไรอยู่สามคนน่ะ คนไหนโสด ไม่จีบหรอก อือหือ อาคุนามาทาทา ต้องกังวล ปล่อยมันไป เรื่องร้ายไม่เคยมี ต้องไว้ดีๆ สึนามิ ไปไปไปขึ้นข้างบนเหมือนเดิม มีอะไร รอดปะเนี่ย มีตรงไหนสูงไปกว่านี้แล้วนะ ใช่ไหม มโหรากา กันน้ำท่วมได้ไหม มโหรากา ได้ปรับตัวหรือยัง เฮ้ยเขาเจอสึนามิไปรอบหนึ่งแล้วนี่ปรับตัวได้แล้ว มาแล้วมาแล้วจ้า ร้ายไม่เคยมี เฮ้ยรอดว่ะเฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดหืมแตกจำนวนมากโดนทับ เอาว่ารอดตึงๆอะครับ โอ้ยสองคู่นี้รอด <laughs> พี่ลิงเขาก็รอดบ่อยเนี่ย บอกแล้วสุกุนะรอดอยู่แล้วปรับตัวทัน ไอ้บอลบอล ดีฮะดีฮะ ดีฮะดีฮะ ไป วันนี้ก็ คงจบกันไปแล้วกับ Roblox หน้ารอ รอดไปอีกหนึ่งวัน แล้วพรุ่งนี้เราจะไปเล่นกับ map อะไรก็ บอกกันมาได้นะครับใต้คลิปเลย ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเหมือนกันตอนนี้อยากเล่นไปเรื่อยๆอ่ะก็ก็สนุกนะสำหรับ Roblox ของผมอ่ะก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ